Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วบาบี้ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ ก็ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของการดึงแฟนเก่า ปัญหารักสามเศร้าแล้วก็ twin flame soulmate เนื้อคู่นะ ทีนี้ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวธาตุราศีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่ ราศีกุมนะคะบาร์บี้แบ่งวันที่ตามตะวันตกนะที่รักเดี๋ยวบาร์บี้หาแป๊บหนึ่งว่าราศีของตะวันตกนะคะราศีกุมจะเป็นวันที่ ราศีกุมจะเป็นวันที่20 มกรา ถึง18 กุมภาค่ะแม่20 มกราถึง18 กุมภานะจ๊ะ ตามนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะแบ่ง ตะวันตก ตะวันออก จะแบ่งคนโสดอะโสดมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ตะวันตกตะวันออก โสดมีคู่ไม่ชัดเจนนะคะตามนี้เลยนะ มาเรามาดู energy กัน แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะผูกรักผูกจิตเรียนดูดวงแก้กรรมความรัก เครื่องรางหรือว่าดูดวงนะคะจะอัพราคาขึ้นแล้วนะถึงเวลาแล้ว ที่น้องจะอัพราคาขึ้นใครอยากได้ราคาลูกค้าเก่าทักมาถามก่อนได้ ทักมาได้บางคนเป็น FC นานแล้วแต่ไม่เคยแบบถามราคาเลยราคาเรา ผูกจิตผูกรักยังลด 50-70% ยังราคาหลักพันอยู่ทุกคนแล้วก็เปิดผ่อน10เคสเปิดมาจำ10เคสนะคะแค่นี้รีบๆเลยเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เราเปิดมาจำสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะทำแต่ว่าอยากได้ราคาเก่าไม่อยากได้ราคาอัพค่ะอาจารย์อะไรเงี้ย10เคสเท่านั้นนะคะ แค่เดือนนี้แค่ตอนนี้ครั้งแรกและครั้งเดียวเท่านั้น อ่ะระหว่างเปิดไพ่รอ สำหรับ เคสแรกจะเป็นคนมีคู่มีคนคุยก่อนนะ คนมีคู่มีคนคุยก่อนราศีกุมลัคนากุมเป็นอย่างไรบ้าง8ดาบ ฉันหยุดแล้วแล้วเธอหยุดได้ไหม คือ รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรคนของคุณน่ะ เขาดูทำตัวเหมือนคนโสดเนาะ คนของคุณน่ะเขาดูทำตัวเหมือนคนโสด เขาไม่ยอมแบบ หยุดที่คุณเขาแบบว่า แปดดาบอะแล้วคุณอึดอัดในความสัมพันธ์น่ะว่าแบบ ทำไม อ่ะมีฉันแล้วอ่ะเธอยังมองหาใครอีก มีฉันแล้ว เธอยังมองหาใครอีก เข้าใจใช่ปะ แบบทำไมถึงทำตัว แบบ ทำตัวโสดอ่ะ ทำไมเธอถึงไม่รู้จักพอแล้วแบบเมื่อไหร่เธอจะพอแล้วแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันยืดเยื้อ มาพอสมควรแล้วแล้วพอแบบสมมติว่าเราต้องการที่จะแบบ เนี่ยเธอ จะเลือกใครหรือเธอแบบเธอหยุดได้ไหมหรือเขามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เราไม่พอใจอ่ะแบบจะหึงจะหวงจะ control อ่ะก็ control ไม่ได้เขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจแล้วทุกครั้งก็จะทะเลาะกันพอทะเลาะกันเสร็จใช่ปะเขาก็จะโยนให้เราผิด เขาก็จะโยนให้เราผิดแล้วทีนี้แบบสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องเป็นคนแบบตามกลับไปตือเขาอยู่ดี ดังนั้นแล้วอ่ะ ก็ คุณเหนื่อยอ่ะ นะคะคุณเหนื่อยที่แบบทำไมเขาถึงแบบ เขาถึงแบบ ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองหรือทำไมเขาถึงแบบว่ายังไม่พร้อมที่จะหยุดที่คุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เขายังคุยกับคนอื่นตลอด แบบมีคนอื่นมาคอมเมนต์บ้างอะไรบ้าง แล้วทีเนี้ยแบบเหมือนเราอะ เราไม่รู้ว่าตัวเราอะเป็นแบบแค่ตัวเลือกหรือตัวเราแบบว่าเป็นอะไรอะ หรือว่าเราอาจจะเป็นแค่แบบ เหมือนคนอื่นทั่วไปก็ได้อะไรเงี้ยคือปากเขาอาจจะบอกว่าเราคือคู่เราคือคนรักเราคือคนที่แบบว่าที่เขาแคร์แต่สุดท้ายแล้วอะเราไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาพูดอะมันจริงหรือเปล่า เพราะว่าพฤติกรรมหรือการกระทำของเขา มันก็ พอๆกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเช็คโทรศัพท์ก็ไม่ได้ เปิดเผยตัวตนก็ไม่ได้ เป็นความรักที่แบบเหนื่อยนะคะ เหนื่อย แต่ก็ตัดกันไม่ขาด ตัดกันไม่ขาด toxic เลยไหม toxic อยู่เด้อ อะ แล้วมายังไงต่อ Temperance ซึ่งมันเหมือนมาไปไปมันเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆอะเนาะ มันก็ไปไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อะจะรักก็รักไม่สุด แต่มันเหมือนแบบ มันคบกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยก็พักอย่างเงี้ย เป็น feel นั้นเนาะ มาดูต่อนะคะ แล้วยังไงอะ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อคะ ไม่เหมือนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่บอกเลิก แต่ก็ไม่แคร์ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ย จะรักก็ไม่รัก จะทิ้งก็ไม่ทิ้ง แล้วรู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวอะ เราโดดเดี่ยว เราแบบว่า เรามีเขาอะ แต่เรารู้สึกว่าเราเหมือนแบบ มีแฟนก็เหมือนไม่มี มีคนคุยก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่า ถ้าเราโสดอะมันอาจจะดีกว่าไหม เหมือนคุณกำลังสับสนว่า คุณเหมือนตอนเนี้ยคุณมีแฟนแต่คุณไม่ได้รู้สึกเติมเต็มอะ แต่ประเด็นคือเรื่องเซ็กเนี่ยเขาแซ่บมาก เรื่อง18บวกเนี่ยเขาเลิศมาก แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันก็อาจจะไม่ได้เจอคนที่แบบตรงเคมีขนาดนั้น เอาจริงๆเขาเป็นคนเหมือนผีเข้าผีออกอะ บทจะดีก็ดีใจหาย บทจะร้ายก็แบบ ไม่สนใจเลยอะ แบบบทจะไม่สนใจโลกก็ไม่สนใจโลก บางทีก็ introvert บ้าง คือคุณเหมือนรักกะปิดรักเปิดอะ แบบมีความสุขบ้าง บางทีก็ไม่มีความสุขอย่างเงี้ย เก็ตไหม แต่ถามว่าจะเลิกกันไหม บี้ว่าก็ยังนะ แต่ก็แบบเหมือนอยู่กันไปเรื่อยๆอะ เรื่อยๆแบบ มันก็ไม่ได้ดีขึ้นน่ะ ถ้าพูดตามตรงนะคะ แต่ลองมาแก้กรรมคู่นะคะ หรือผูกจิตผูกรักดู แต่ว่าถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็ลองมาดูดวงกันก่อนนะคะ ตามนี้ ต่อมานะคะ สำหรับคนที่ ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีกุมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะสรุปให้นะคะ ราศีกุมหรอ เหมือนกันเลย น่าเบื่ออีก อันนี้คือหนักกว่าคนมีคู่อีกนะ ไม่ชัดเจนอะ ชอบทำร้ายจิตใจ ชอบทำให้เครียด toxic อะแบบซึมเศร้า The Moon จะบอกว่า อันเนี้ยจะเป็นซึมเศร้าหนักกว่า เพราะว่าเขาอะชอบดึงแบบว่าบุคคลที่สามอะเข้ามาแบบอย่างชัดเจนเลย แล้วก็ เขาจะชอบพูดแบบอารมณ์แบบผักขานน้ำใจเราว่าแบบ ก็เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณน่ะอยู่เหมือนคนไม่มีค่า คุณรู้สึกตัวคุณเลยว่า เออฉันมันดูไม่มีค่าเลยเนาะแบบดูง้อเธอจังดูแบบ เพราะว่าคุณน่ะรักเขามาก แล้วคุณยังไปจากเขาไม่ได้นะคะ เขาทำตัวเหมือนคุณน่ะเป็นของตายเลยแบบ อยากจะนัดกันเรื่อง18บวกก็มาแล้วคือนอกจากไอ้เรื่อง18บวกบางครั้งก็ไม่ได้ดูแลอะไรใน part อื่นๆแบบ ไม่ให้เวลาคุณไม่ take care คุณเหมือนคนที่แบบ ที่เป็นคู่รักควรจะเป็นนะคะ แล้วก็ คือเหมือนอารมณ์ feel แบบหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างนั้นเลยอะอันนี้พี่ต้องพูดตรงๆนะ แล้วคุณรู้สึกแบบ เออมันไร้ค่ามันอึดอัดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครรู้สึกแบบนั้นนะลองปรึกษาบี้ส่วนตัวได้ เพราะว่า ส่วนมากคนส่วนมากจะไม่ค่อยกล้า เพราะว่าแบบ ก็จะจมอยู่กับความทุกข์ แล้วคุณมีโอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าด้วย อันนี้ต้องระวังเนาะ เหมือนคุณเติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ แล้วเขาก็แบบชอบปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว แล้วแบบ เวลาที่คุณต้องการเขา เขาไม่สามารถให้คุณ แต่ว่า เวลาที่เขาอยากจะมาคือคุณต้องให้เขาอย่างเงี้ย คือมันอึดอัดนะ เราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาไปหาใครบ้าง เขาทำอะไรบ้างอะแปดดาบอะ เขาไม่ค่อยถนอมน้ำใจคุณเลยอะแบบเออราศีกุมบอกเลยว่า สิงหานี้คือ toxic อยู่นะ toxic แบบ เครียดอะความรักมันหน่วงหน่วงมันแบบมันหาทางออกไม่ได้ มันไม่เห็นแสงสว่างเลยอะนะคะ ก็แนะนำอะไรไม่ได้นอกจากว่าอยากให้มาปรึกษาส่วนตัว มาดูโสดมาโสด โสดสนิทเผื่อมันจะดีขึ้น หนักหน่วงมากนะคะทั้งสองสถานะนี่ อ่ะโสดเผื่อมันจะดีอ่ะคนโสดหรือหนักกว่าเดิม โสดโอ้โหพอกันเลยทุก energy โสดนี่คือแบบ ไม่ถูกใจอ่ะคนที่เข้ามาไม่ถูกใจอ่ะอยู่คนเดียวดีกว่าเนาะ บางทีแบบลองเปิดใจแล้วนะเหนื่อยกว่าเดิมค่ะ บางทีก็คิดกับตัวเองว่าอย่าหาทำเนาะอยู่เฉยๆบ้าง รู้สึกแบบว่า อุ้ยกูอยู่ของกูดีๆอยู่แล้วไม่น่าเปิดใจให้ตัวเองพังเลยอะไรเงี้ยแบบ เก็ตใช่ปะแบบรอคนในอนาคตดีกว่าแบบ ไม่รีบดีกว่า คือถ้ารีบไปมันก็ ไม่ดีอ่ะ เพราะว่า บางคนก็มีเมียแล้วอย่างเงี้ย <laughs> มีเมียแล้วไม่เอา เป็นเมียน้อยไม่เอา <laughs> โอ้ยคือเอาจริงๆป่ะช่วงเนี้ยโสดไปก่อนนะแม่นะเดือนสิงหาโสดไปก่อนถ้าโสดอะ เจอแบบคนมีเมียบ้างสถานะแบบ just friend บ้าง มันรู้สึกว่าเราเปิดใจไปมันก็ มีแต่เจ็บปวดเปล่าๆมีแต่ทำให้เราแบบ น่าเบื่อ เปิดใจไปก็แบบว่า เบื่อ น่าเบื่อ เข้าใจใช่ปะ เสียใจ The Devil อยู่เฉยๆอะไรดีแล้ว <laughs> จริงๆคุณเป็นคนที่แบบมีค่ามากๆอยู่แล้วอะอยู่เฉยๆก็มีค่าแล้วก็เจอพวกประสาทแดกพวกมีเมียแล้วพวกแบบ มาหลอกอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเปิดใจละกันคนโสดนะช่วงนี้อยู่อย่าหาทำ ช่วงนี้ราศีกุมแบบ เดือนนี้อย่าหาทำทุกสถานะ เป็นต้นไปอยู่เฉยให้มันผ่านไปจบๆเดี๋ยวเดือนหน้ามาดูใหม่เผื่อมันดีขึ้น นี่คือเป็นกำลังใจนะเนี่ย มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะสำหรับคลิปนี้อ่ะ สรุปละกันมีกรกฎค่ะมีมังกรแล้วก็มีสิงห์อ่ะไปกันต่อจ้าแม่ ใครที่สนใจอยากส่วนตัวนะคะแอดไลน์มานะอย่าลืมนะ มาเปิดบินอะไรก็ได้เป็นลูกค้าเก่าก่อนได้ราคาเดิมเธอจะอุดหนุนอะไรฉันก็ได้เอาที่กำลังเธอไหวหรือเธอจะผ่อนก็ได้ไม่ติด แต่ถ้าเธอ มาช้ากว่านี้ เธอจะไม่ได้อะไรเลย เธอจะได้แต่ราคา up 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 โอเคไว้เจอกัน บ๊ายบายค่ะ สู้ๆนะ สงสาร ราศีกุมมาก เป็นกำลังใจให้ค่ะ